วันนี้ถ้าคุณเป็นแฟนวอลเลย์บอล ห้ามกระพริบตาเด็ดขาด เพราะนี่คือวันที่ทีมไทยลงสนาม พร้อมกับศึกเดือดระหว่างเวียดนามและฟิลิปปินส์ที่มีเดิมพันสูงเกินกว่าจะมองข้าม
สวัสดีครับแฟนๆวอลเลย์บอลทุกคน คลิปนี้เราจะพาไปอัปเดต และวิเคราะห์เจาะลึกโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง BYD SEA V.League 2025 ประจำวันที่ 1 สิงหาคม ซึ่งบอกเลยว่าคู่น่าสนใจมีเพียบ โดยเฉพาะไทย vs อินโดนีเซีย และเวียดนาม vs ฟิลิปปินส์สองคู่นี้มีเรื่องให้ติดตามเยอะมาก โดยเฉพาะเกมระหว่างเวียดนามและฟิลิปปินส์ที่หลายคนรอคอยว่าใครจะเบียดคว้าชัยในศึกแห่งศักดิ์ศรีครั้งนี้
ไทย vs อินโดนีเซีย สำหรับทีมไทย วันนี้อาจจะพักตัวจริงบางราย โดยเฉพาะรุ่นพี่ที่ผ่านศึกมาหลายสนาม และให้น้องๆรุ่นใหม่อย่างเฟิร์น วริศรา เอ๋ย กัจรัตน์และบัว กรัต ลงสนาม ซึ่งแน่นอนว่าการลงเล่นในลีกระดับนี้ ความกดดันสูงมาก เพราะเป้าหมายคือแชมป์เท่านั้น เราจึงอยากชวนแฟน ๆ ช่วยกำลังใจให้น้อง ๆ พัฒนาฟอร์มให้แกร่งขึ้นในเกมวันนี้ แม้อินโดนีเซียจะดูแผ่วลงไปบ้าง แต่ก็ยังมีดาวเด่นอย่างเมกาวตีที่ประมาทไม่ได้ ทีมไทยต้องเล่นด้วยความละเอียด เพราะหากมีข้อผิดพลาดเพียงเล็กน้อย เช่น ยื่นผิดตำแหน่ง แรงกดดันจะยิ่งถาโถม และอาจทำให้เสียเซตได้ง่าย ๆ เวียดนาม vs ฟิลิปปินส์ เกมคู่นี้ถือเป็นแมตช์หยุดโลกของวันนี้เลยก็ว่าได้ เพราะเจอกันมาแล้ว 2 ครั้งในปีนี้ AVC Cup และ VTV Cup โดยในการเจอกันครั้งแรกใน AVC Nation Cup ฟิลิปปินส์แพ้แบบขาดลอย แต่ใน VTV Cup ที่ผ่านมาล่าสุด พวกเธอพัฒนาฟอร์มขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด แต้มสูสีทุกเซต แม้จะแพ้ 0-3 ก็ตาม ความพิเศษในวันนี้คือ การกลับมาของโซโลมอน ดาวรุ่งจากฟิลิปปินส์ซึ่งมีศักยภาพสูง และพร้อมสู้เต็มร้อยกับเวียดนาม ที่ยังคงฟอร์มแกร่งเป็นเบอร์ต้นของกลุ่ม และกำลังไล่ตามไทยแบบหายใจรดต้นคอ น่าสนใจมากว่า ซูซาน โค้ชฟิลิปปินส์จะมีแผนรับมือเวียดนามอย่างไร หลังจากใน VTV คัพโดนโจมตีด้วยลูกตบแรงๆ ที่บางครั้งก็รับไม่อยู่ แม้จะอ่านเกมได้ก็ตาม สถิติและโอกาสชนะ โอกาสชนะของเวียดนามวันนี้อยู่ที่ 72%หากชนะ 3 เซตรวด จะได้คะแนนสูงถึง 0.55 แต่ถ้าแพ้ 0-3 จะติดลบถึงลบ 10.44 เลยทีเดียว ซึ่งนั่นหมายความว่าทุกเซตสำคัญมาก และฟิลิปปินส์เองก็กำลังอยู่ในฟอร์มที่น่าจับตามอง
วันนี้มีเกมใหญ่ที่คุณห้ามพลาด ทีมไทยกำลังผลักดันดาวรุ่งให้เฉิดฉาย ขณะที่ฟิลิปปินส์พร้อมท้าชนเวียดนามแบบไม่เกรงกลัว แม้สถิติเก่าจะเป็นรอง แต่ฟอร์มล่าสุดก็แสดงให้เห็นว่าพวกเธอมาไกลกว่าที่หลายคนคิด การแข่งขันวันนี้จึงเป็นบทพิสูจน์ของทั้งความสามารถ และหัวใจนักกีฬาอย่างแท้จริง
ถ้าคุณอยากรู้ว่าใครจะคว้าชัยในวันนี้ อย่าลืมกด subscribe ช่องของเรา พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกไฮไลท์ และบทวิเคราะห์วอลเลย์บอลเด็ด ๆ แบบนี้ และฝากแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนแฟนกีฬา ได้ติดตามไปด้วยกันนะครับ